คนน้อยลงแต่กลับเดินทางได้เร็วขึ้นแต่ถึงกระนั้นพอมาได้สัก3 ชั่วโมงก็ได้ยินเสียงฝีเท้าคนไล่คึกคักตามหลังมาพงศวัสดิ์พุ่งตัวลงนอนเอาหูแนบดิน ชิบหายแล้วเยอะซะด้วยข้ามห้วยไปฝั่งโน้นแบ่งกำลังยิงสกัด บ๊อบสั่งทหาร6 คนรวมทั้งพงศวัสดิ์แยกย้ายกันเข้าที่กำบังหลังก้อนหินอีกฝั่งหนึ่งของห้วยตื้นๆแต่กว้างราว30 หลาพวกเรารีบลุดเดินทางกันต่อไปครูใหญ่ก็ได้ยินเสียงปืนยิงเร็วดังกึกก้องสลับระเบิดมือเป็นระยะ มาได้ราว1 ชั่วโมงกำลังขึ้นเนินเขาชันแต่ไม่สูงนักก็ได้ยินเสียงฝีเท้าคนวิ่งตามมาข้างหลังอีกผมหยุดเข้าบังหลังต้นไม้ปืนคาบายในมือเตรียมพร้อมพงศวัสดิ์นั่นเองวิ่งอกตั้งเสื้อผ้าขาดลุ่งลิงอาวุธไม่มีติดตัวเลยผมก้าวออกไปเขาเบรกพลืดหอบแหกแหกเป็นไงกระสุนผมหมดลูกน้องยังตรึงอยู่จะได้นานสักเท่าไหร่เขาสั่นหัวไม่รู้สิพี่รีบข้ามขึ้นเขาไปก่อนเถอะเอาทหารไปคนเดียวกับนายบ๊อบนอกนั้นทิ้งไว้ให้ผมตรงนี้ บ๊อบส่งปืน M79 ซึ่งเป็นเครื่องยิงระเบิดให้เขาผมก็ส่งคาบายให้เขาด้วยคงเหลือแต่ปืนพกติดตัวกระบอกเดียวทิ้งสัมภาระทั้งหมดแบกเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งหนักระยำคนละท่อนรีบออกวิ่งกันทันทีไม่มีเวลาแม้แต่จะล่ำลากัน มาได้ครู่เดียวก็ได้ยินเสียงปืนยิงต่อสู้กันจากที่เราเพิ่งผละมาเป็นเครื่องช่วยพวกเราทั้งสามมีแรงวิ่งอย่างไม่คิดชีวิตดีแต่ว่าทางตอนนี้ลาดลงน้อยๆพอสบายเมื่อได้ยินเสียงปืนดังห่างไกลแล้วจึงชะลอลงบ้างเพื่อพักเหนื่อยไปในตัว นี่เป็นทางทำมาหากินอย่างเดียวในโลกหรือไงวะบ๊อบเริ่มรำพันทำไมล่ะต้องมาแบกเรื่องจังไรนี่วิ่งตับแทบแตกอะสิอย่าบ่นเลยหรือเหนื่อยคนเดียวเมื่อไหร่เล่างานสบายๆในโลกนี้ถมไปก็ทำไมไม่ไปหาทำวะโอ้หลวมตัวมาเป็นทหารแล้วนี่วา สองข้างทางเริ่มเป็นป่าทึบทหารที่เดินนำหน้ามาตลอดทางหยุดพักทรุดตัวลงนั่งบนรากไม้บ๊อบเดินผ่านเลยไปพลางหันมาสั่งผม บอกเขาด้วยพอหายเหนื่อยแล้วตามไปเร็วๆ เราเดินกันมาครู่ใหญ่ทางตรงหน้าก็เริ่มโปร่ง เฮ้ยนั่นถนนใช่ไหม ผมเห็นแนวแดงๆอยู่ขวางหน้าก็กระทุ้งหลังบ๊อบที่ก้มหน้าก้มตาเดินเขาเงยหน้าขึ้นมอง เฮ้ยไม่น่าถึงเร็วอย่างนี้นี่หว่าเขาปลดเป้ใส่เครื่องอิเล็กทรอนิกส์ลงวางแล้วทรุดกายนั่งงัดแผนที่ออกมากางบนดินตรวจสอบดูครู่หนึ่งก็ส่ายหน้า ไม่ใช่นี่หว่านี่เป็นถนนอีกสายที่เราตรวจทางอากาศไม่พบเจ้ายังไงต้องไปต่อฝั่งที่จุดกำหนดไว้เดิม ทหารที่หยุดพักตามมาทันจึงออกเดินข้ามถนนที่เห็นว่าเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆยังไม่มีรอยรถวิ่งเลยพ้นถนนมาได้หน่อยเดียวบ๊อบก็หยุดอีกแล้วงัดแผนที่กับดินสอแดงออกมานั่งขีดลงไปเป็นรอยถนนสายใหม่ซึ่งอาศัยแสงจากไฟฉายขนาดปากกา เสียเวลานะอีกตั้งไกลผมว่าสำคัญนะเราพบโดยบังเอิญแท้ๆใครเขาไม่ได้ให้มาทำแผนที่นี่ว่าหรือไม่รู้อะไรผลพลอยได้อันเนี้ยโอ้มีหวังได้เลื่อนขั้นแง่แก่ใครได้ดีกับลือด้วยวะเดินล่วงหน้าไปก่อนเขาบอกผมเกาหัวแกลกมีประโยชน์อะไรวะถ้าเราไปถึงไม่พร้อมกัน นั่นแหละพ่อบ๊อบจึงได้ยอมออกเดินรู้สึกว่าเครื่องเจ้ากรรมหนักมากขึ้นทุกทีต้องพักกันบ่อยๆจน2 ยามเศษเราจึงถึงที่หมาย แสงจันทร์ส่องสว่างเห็นถนนตรงหน้าชัดเจนดังกลางวัน พักสักครู่เถอะว่าแล้วค่อยขุดบ๊อบบอกพลางเหวี่ยงย่ามลงกับพื้นแล้วทรุดตัวลงนั่งทับทหารกับผมเอาตามอย่างบาง พอหายเหนื่อยบ๊อบก็เอ่ยขึ้น พลั่วมีอันเดียวผัดกันขุดคนละหลุมกันแล้วกันธนาไปกะที่เขา ผมใช้วิธีนับจากริมถนนเข้ามา8 ก้าวระยะขนานที่ต้องเซาะร่องฝังสาย29จะกึ่งกลางสายตรงเข้ามาป่าริมถนนนั้นถึงเครื่องส่งอีก39ตรงที่จะวางเครื่องส่งเป็นเนินดินเตี้ยๆมีพุ่มไม้ตายกิ่งคล้ายเสาอากาศจึงสั่งให้ทหารขุดหลุมแรกริมถนนแล้วเซาะร่องผมกับบ๊อบคอยเฝ้าระวังพอเขาขุดเสร็จผมก็รับหน้าที่ขุดต่ออีกหลุมตอนริมถนนให้ทหารเป็นยามมั่งจนลึกได้ขนาดจึงเซาะร่องเข้าหาหลุมที่3ซึ่งจะฝังเครื่องส่งสัญญาณจนเรียบร้อยแล้วก็ส่งพลั่วให้บ๊อบขุดต่อแล้วกลับมากบ2หลุมแรกเกี่ยร่องฝังสายหากอหญ้ามาทับให้กลมกลืนกับพื้นดินแถวนั้นเมื่อดูเผินๆไม่รู้เลยว่ามีอะไรฝังอยู่ เฮ้ยบ๊อบร้องเสียงหลงทิ้งพลั่ววิ่งอกตั้งเข้ามาเขาหน้าซีดปากสั่นชี้มือไปยังหลุมที่ขุด ผี คนลุกสู้ขึ้นมาทันทีหลุมศพใครไม่รู้ไอ้บ้าแต่คนตายเท่านั้นเองปลอดไปได้โอ้นึกว่าก้อนหินหยิบออกมาเป็นกระโหลกหัวนี่ว่าทำไงจำเป็นต้องฝังตรงนั้นนี่ บ๊อบถอนใจเฮือกใหญ่ หรือช่วยขุดหน่อยเถอะวะไม่เอาเว้ยโอ้จ้างเอาเท่าไหร่ก็ได้ลองพูดกับทหารดูโอ้ไม่เอาหรือท้าทามไม่ทีพอบอกทหารก็ได้รับคำตอบ ผมไม่สู้แล้วครับทำไมกลัวผีสิครับเป็นทหารกลัวได้เหรอที่นายครูกับฝรั่งเล่าล่นระยะสัก2 หลาก็ได้วะผมแนะมันจะผิดจากคู่มือนะสิบ๊อบเถียงงั้นก็ต้องขุดตรงนั้นบ๊อบอิดออดจนในที่สุดก็เอ่ยขึ้น งั้นไปยืนเป็นเพื่อนกันหน่อยเถอะวะ กะโหลกคนขาวโพลนท่ามกลางแสงจันทร์อยู่ข้างๆหลุมที่บ๊อบขุดเบ้าตาโบเหมือนมองเรายังโกรธเคืองตรงปากที่ฟันหลุดล่วงไปหลายซี่ดูราวกับขมุบขมิบด่าทอที่ถูกรบกวนความสงบผมชักบ้าเลือดขึ้นมาจึงเตะมันลอยไปไกล ทุยตายแล้วยังกำแหง นายครูบ่ย่านผีเหรอทหารถามอย่างทึ่งคนเป็นๆอัวยังไม่กลัวตายห่าแล้วจะมีท่าอะไรกันวะ ผมเบ่งทับไปเลย เมื่อเราเอาเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ลงฝังและกลบเกลี่ยร่องรอยดูทุกสิ่งให้เรียบร้อยก็ออกเดินทางไปยังจุดนัดพบที่อยู่ทางเหนือขึ้นไปอีกหลายกิโลถึงที่หมายซึ่งเป็นที่ราบโล่งอยู่บนเขาเตี้ยๆตอนสว่างพอดีเห็นคนนั่งตะคุ่มตะคุ่มอยู่คนหนึ่งพอเข้าไปใกล้จึงรู้ว่าเป็นพงสวัสดิ์นั่นเองเขากอดเข่าฟุบหลับสนิทกลนเบาๆจึงเขย่าตัวปลุก เป็นไงมั่งหมวดผมถามเขามองดูผมยังงงๆแล้วสีหน้าก็เปลี่ยนเป็นเศร้าหมอง ลูกน้องผมไม่เหลือเลยพี่ทำสำเร็จไหม ผมพยักหน้ารู้สึกตื้นตันใจที่พวกเราต้องเสียชีวิตไปหลายคนทหารเหล่านี้แม้จะเป็นต่างชาติต่างภาษาแต่ก็ร่วมศึกด้วยกันมาเคยกินเคยนอนพูดจาเล่นหัวกันมานานเมื่อต้องตายจากกันไปย่อมมีความอาลัยเป็นธรรมดา 7 โมงเช้าเครื่องบินรบเข้าโจมตีลวงทางทิศตะวันออกครูใหญ่โพนี่เอ็กซ์เพรสก็ลงมารับเราจึงพากันวิ่งขึ้นแมลงปอยักษ์ลอยลำบินผ่าไปจากที่นั่นอย่างรวดเร็ว มีกันแค่นี้เหรอวะพนักงานวิทยุที่นั่งข้างประตูถามขึ้นอย่างแปลกใจเพราะลำนี้เป็นเครื่องเดียวกับที่ส่งเราลงเมื่อวาน พวกนั้นอยู่ในป่าบ๊อบตอบแล้วทำไมไม่มาพร้อมกันเล่าเขาเดินไม่ได้นะสิยังไงกันวะตายหมดแล้วเว้ยเขาเกาหัวแกลกปะโธ่โยกโยอยู่ได้ว่าแต่ลือมีอะไรกินมั่งเขาชี้ไปที่หีบซีเลชั่นและกระติกกาแฟที่ตั้งข้างๆมีแม้กระทั่งถังน้ำเย็นเย็นเฉียบตรึงอยู่กับลำตัวต่อก๊อกออกมาพร้อมถ้วยกระดาษในหลอดแก้ว เราสวาปามกันอย่างหิวโหยพออิ่มเครื่องก็ลงที่สนามบินอัตตปือพอดีดักและสุธีรออยู่ข้างเครื่องพอตเตอร์อีกลำหนึ่ง ลือกับบ๊อบเขียนรายงานแล้วพักผ่อนซะว่าจะเข้าไปกองมี เรียบร้อยแล้วเหรอครับที่นั่นผมถามดักพยักหน้าโอ้จะไปควบคุมการก่อสร้างใหม่2 วันต่อมาขณะที่ผมนอนพักผ่อนอยู่ในห้องเพราะไม่มีงานอะไรบ๊อบก็ทุบประตูห้องดังปึงปัง ธนาธนาเตรียมตัวเร็วเข้าเว้ย ผมเด้งตัวจากที่นอนลงมาเปิดประตูอะไรเครื่องมารับแล้วจะไปไหนกันกองมี ลิมา11ที่สร้างใหม่แปลกตามากจนจำแทบไม่ได้ทหารควักไขว่มากกว่าเดิมทำงานกันอยู่คึกคักจึงสอบถามนายทหารคนหนึ่งด้วยความสงสัยว่าทำไมหัวหน้าจึงไม่ส่งกำลังให้เราเมื่อขอก็ได้ความว่าเพิ่งย้ายมาจากเขตอื่นในวันนี้เองและเป็นหน่วยรบทั้งสิ้น บ้านพักเราสร้างใหม่ในที่เดิมเป็นเหล็กโค้งเหมือนเอาถังน้ำมันผ่าซี่คว่ำครอบไว้ทาสีพลางมองจากที่สูงไม่รู้เลยว่าเป็นที่อยู่อาศัย อยู่ที่นี่ได้ไม่เท่าไหร่พอจะสบายเข้าเพราะงานไม่มากดักก็สั่งให้ไปปากเซกับเขาอีกเพื่อไปรับคำสั่งอะไรไม่รู้ดูสีหน้าไม่สเบยเอาซะเลย เครื่องมาถึงปากเซเอาเกือบเที่ยงดักมาส่งผมที่บ้านพักแล้วบอก หรือรออยู่ที่นี่แหละจะเข้าบก.ก่อนบ่ายจะมารับ พบจากนั่งโจ้อาหารอยู่ตามลำพังจึงโดดเข้าร่วมวง รู้ไหมหน่วยเราที่นี่ยุบหมดแล้วนะเขาบอกฮะจริงเหรอจะไปโกหกคุณเอาอะไรผมถูกส่งกลับวันนี้แหละแล้วผมล่ะลองพูดกับหัวหน้าคุณสิเผื่อทีมอื่นเขายังอยู่อาจยัดเยียดได้ละมั้ง จากกินเสร็จก็ล่ำลาขี่จักรยานยนต์บรรทุกกระเป๋าเสื้อผ้าออกจากบ้านไปผมลืมถามซะด้วยว่าจะจัดการยังไงกับเรื่องบ้านแต่คิดว่ารอไว้ถามหัวหน้าผมดูดีกว่า สูบบุหรี่หมดไปหลายมวนหัวหน้าก็ยังไม่มาจึงล้มตัวลงนอนคอยสักพักแม่สาวยวนคู่ขาเก่าก็โผล่เข้ามาผวาซบอกอย่างดีใจ คิดถึงพี่จังเลยมาเมื่อไหร่ไม่เห็นบอกแล้วใครบอกว่าพี่มาคุณจักรนะสิเขาไปลากลับแบงคอก ผมฉลองศรัทธาซะตามระเบียบก็ของมันเคยนี่ครับกำลังจะเริ่มยกสามหัวหน้าก็มาบีบแตรเรียกอีก พอลงมาพบดักเขาเอ่ยด้วยสีหน้าเศร้าๆธนาเราต้องจากกันแล้วล่ะทำไมล่ะครับหน่วยไวสตาร์เขตนี้ยุบแล้ว ผมอึกอักอยู่ครู่จึงถามแล้วผมล่ะโอ้พอช่วยหรือได้มั่ง ใจชื้นขึ้นเป็นกองช่วยยังไงครับทางหน่วยเดิมหรือที่ปากซันยังไม่ถอนโอ้จะย้ายให้ขอบคุณครับพอหรือทำงานดีเป็นพิเศษนะคนอื่นปลดหมดแล้วแล้วจะให้ผมเดินทางเมื่อไหร่วันนี้แหละรีบเก็บข้าวของซะที่กองมีอีกล่ะครับเขาสั่นหัวไม่มีเวลาแล้วต้องไปบินเมเที่ยวนี้ไม่งั้นอาจไม่ได้งาน ผมมีกระเป๋าเดินทางใบเก่าที่นำติดตัวมาจากกรุงเทพลูกเดียวกับเสื้อผ้าไม่กี่ชิ้นก็ลำลาแม่สาวยวนแล้วหัวหน้าก็พามาส่งที่สนามบินยื่นมือให้ผมจับ ลาก่อนธนาขอให้ลือโชคดีเช่นกันครับหัวหน้า เครื่องบินลั่นพาผมมาลงที่ปากซันเอาใกล้ค่ำสนามบินดูเงียบเหงาไม่มีใครอยู่สักคนผิดกับตอนมาถึงครั้งแรกผมต้องเดินเกือบครึ่งชั่วโมงจึงถึงบ้านพักที่อ้างว้างผู้คนไม่รู้หายไปไหนหมดเห็นแสงไฟในเดรูมเปิดอยู่จึงผลักประตูเข้าไปร้อยโทมันโกเมอรี่ที่นั่งอยู่หลังบาร์คนเดียวดื่มเบียร์หน้าตาแดงก่ำ หวัดดีไว้ธนาผมตอบไปเป็นภาษาเดียวกับเขาแล้วถามพวกเราไปไหนกันหมดครับอเมริกันเหลืออัวคนเดียวพวกลือไปหางานทำในเวียงจันทร์หมดแล้วทั้งปากเซเขาย้ายผมมาที่นี่ใช่ไหมครับเขาพยักหน้ามีวิทยุมาบอกแล้วหรือได้ทำอีก15 วันเท่านั้นแหละผมกลืนน้ำลายเอือกพวกเราถอนตัวหมดเลยเหรอครับใช่จากผลการประชุมตกลงที่เจนีวาเขาว่ายังไงมั่งครับทหารต่างชาติต้องถอนตัวจากลาวหมดภายในสิ้นเดือนนี้ฝรั่งเศสกับพวกแดงเหรอครับฝรั่งเศสจะอยู่เป็นที่ปรึกษาต่ออีกระยะหนึ่งพวกนั้นอัวไม่รู้จะให้ผมทำอะไรมั่งก็เป็นล่ามให้อัวเวลาไปตลาดหรือเวลามีคนมาติดต่อรับมอบของเท่านั้น นึกถึงฮันวาได้จึงเอ่ยถามแล้วเด็กที่ทำงานบาร์นี้ไปไหนล่ะครับผู้หญิงยวนน่ะเหรอผมพยักหน้าเขาแต่งงานเมื่อเดือนก่อนลาออกไปแล้วกับใครครับบ่อยที่นี่แหละได้ข่าวว่ากลับไส้งอนด้วยกันแล้วตอนนี้มีอะไรใช้ผมไหมเขาสั่นหน้าไม่มีหรอกพักผ่อนตามสบายแล้วเช้าค่อยไปตลาดกันงั้นผมขอยืมรถหน่อยจะไปไหนหาอะไรกินในตลาดสักประเดี๋ยวเอาสิงั้นอัวนอนแล้วนะกลับมาปิดเครื่องทำไฟด้วย บ้านหลังเบลอมองดูแล้ววังเวงผมเห็นจะนอนไม่ได้แน่นึกถึงคำหอมขึ้นมาเธอจะคอยผมไหมนะแม่ฮันวาหลุดมือไปคนหนึ่งแล้วอีกสองคนที่บึงกาฬก็เช่นกันป่านนี้จะเป็นยังไงก็ไม่รู้ถ้ามีโอกาสต้องข้ามไปสืบดู